ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
มันเจ้าแม่ชาแนล
ว่าไงลูก
<laughs> มาแค่เนี้ยแล้วมันก็ไปค้นของของเบสแล้วเดี๋ยวมันมาใหม่ แบงค์ปี ทุกคนรู้แล้วเดี๋ยวทุกคนรอดู
รอดูอะไร
ทั้งไลฟ์ก็คือจะมีแต่พี่แบงค์ปีแบงค์ปีจนไม่ถามอะไรแล้ว โอ๊ตเมาอะไร อยากให้โอ๊ตใส่วิก
วิกอยู่ไหนแล้วอ่ะ
<laughs> อยู่ข้างล่างวะ
เขาบอกอะไรนะแบงค์ปี้แบงค์ปี้เหรอ
ลุ้นคลิปวาเลนไทน์ไม่มีอะไรค่ะวาเลนไทน์ เบสจะไปงานวาเลนไทน์
ที่ไหน อ๋อ
งาน <laughs> อะไรอ่ะ ใช่พี่ลำเพลินใช่ไหมจริงๆอ่ะเบสอ่ะคิดจะชวนพี่ทอยกับพี่ลำเพลินมาอยู่ค่ะแต่ว่าอยากรอละคร on ก่อนว่าเดี๋ยวมาก่อนแล้วพอละคร on คนก็จะลืมอยากให้แบบเป็นช่วงๆละครจะได้โปรโมทละครไปด้วย <laughs> มันมาอีกแล้วทุกคน เอาโอ๊ตขึ้นรถรับผู้ โอ๊ตเลิกดีดกี่โมง
ตอนง่วงค่ะ
<laughs> รอละครก่อนนี่ไงรออยู่เนี่ย
อุ้ย
นับจากนี้ คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบอะไร
อุ๊ย ไม่บอกหรอก ว่าแล้วก็ไป
อยู่ๆก็พูดแล้วก็ไป อยากฟังเบสร้องเพลงเพลงอะไรอ่ะ <coughs> อยากฟังเบสร้องเพลงอะไรคะ เพลงนั้นเหรอ อยากจะเห็นคนดีของเธอ คนแบบไหนที่จะรักจริง ที่เธอจะ ไม่ทอดทิ้งไม่ทำให้เขาเสียใจ หากว่าฉันรักเธอไม่พอ ดีไม่พอจะไม่โทษใคร โทษตัวเอง โทษหัวใจ รักเท่าไร ก็คง ไม่พอ รักเท่าไร ก็คง ไม่พอ เออย้อนมาดิแต่กูร้องเอาเพลงอะไรแล้วมึงมาลิปซิงค์มา
เอาเพลงอะไร เอาเพลงอะไร
เอาเพลงอะไรคะทุกคน คาราโอเกะ เอาเพลงเมื่อกี้เหรอ
จบไปแล้วค่ะ
มันต้อง
เพลงเมื่อกี้จบไปแล้วค่ะ
อุ๊ยติดฝนร้องยังไม่ได้เลย แสนดีเพลงอะไรแสนดี อิจฉาเอาเพลงผู้หญิงสิลืมรูดซิปตายแล้ว โตมาดแมนมุนนาตาลาโต โตมาดแมนมุนนาตาลาโต
จะรู้แล้ว
ร้องเพลงปั้นน้ำเป็นตัว ร้องไงวะ มึงกูลืมแล้วเนี่ยปั้นน้ำเป็นตัว มันไม่มีคาราโอเกะปะ
ตำนาน
ก็เพราะเธอ อยากไป จากฉัน ทุกคนไม่มีคาราโอเกะเอาที่มันมีคาราโอเกะสิคืนให้ ก็คืนให้เธอหมดแล้วอันนี้ก็ร้องไม่เป็นอ่ะหมายถึงว่าแบบ เคยฟังแบบยังจนไม่ค่อย
คืนให้
ทุกคนบอกว่าเรื่องมากแต่มึงอยากร้องเพลงอะไรมึงก็ร้อง
เออร้องเถอะไม่ต้องถามหรอก
<laughs> ไม่ใช่บางเพลงมันร้องได้แค่ท่อนฮุกไง
อุ๊ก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 
หยดน้ำตา
เฮียนั่น
ถ้าเสียงไม่ถึงอะ คาราโอเกะ โหเหี้ยโอ๊ตเอานะสู้ปะ
ฉันสบายอยู่แล้ว
แหวนดอกหญ้า ฉันมีคาราโอเกะไหมวะ
ก็เปิดให้ฟังไปเลย
<laughs> ขึ้นแล้ว <coughs> ตอนนี้ก็ดีไม่ใช่คีย์นี้
เอา
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ คีย์ไหนวะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว ไม่ได้คิดถึงเธอทุกครั้งที่ตื่น และไม่ได้ฝันถึงเธอทุกทุกคืนทำไมกู ก็คิดว่าดีขึ้นแล้ว จนบางงานที่เราได้มาพบเจอ เหมือน มันทำนองไหนอะเฮ้ยเธอฉันไม่ได้ร้องนานมากไว้ที่ดวงตา ไม่มันไหลลงตรงหน้า ต้องทำไงเมื่อเธอนั้นหันมาได้แค่มองขึ้นฟ้าหยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม ขอให้เธอหันไปก่อน และอยากจะร้องค่อยร้องให้หมดใจน้ำตา ช้าๆลงหน่อยเพราะฉันยังไม่กล้า ให้เธอได้รู้ว่าที่แล้วมา ไม่มีสักช่วงเวลาที่ฉันลืมเธอ
อ่ะไปเพลงต่อไปต่อ
ก็เป็นแรงโน้มถ่วง ที่ทำให้น้ำตาฉันร่วงหล่นลงมา หุยไม่รู้เนื้อ อย่างที่ฉันแตกสลายไปทั้งหัวใจ ก็ไม่ต้องบอกที่เป็นอย่างนี้มันเป็นเพราะใคร จะไม่ชอบรอที่เธอทำให้ฉัน <laughs> ทุกคนขอท่อนฮุกได้ปะแต่ยังเป็นฉันที่ลืมไม่ได้ สุดท้ายเดินกลับไป อยากหยุดมันเอาไว้ที่ดวงตา จะไม่ให้มันไหลลงตรงหน้า ต้องทำไงเมื่อเธอนั้นหันมาได้แค่มองขึ้นฟ้าหยดน้ำตา ช้าลงหน่อยหยด ขอให้เธอหันไปก่อนเอาตั้งใจตั้งใจนะอยากจะร้องค่อยร้องให้หมดใจน้ำตา ช้าๆลงหน่อยพอฉันยังไม่กล้า ให้เธอได้รู้ว่าที่แล้วมา ไม่มีสักช่วงเวลาที่ฉันลืมเธอ
เสียงเพราะมากค่ะคุณเบส
ไปต่อ
เห็นไหมทุกคนชอบเขาบอกว่าเสียงฉันเพราะมาก
ภาพลวงตาได้ นะ หยดน้ำตา มาแล้วช้าลงหน่อยได้ไหมมาแล้ว ขอให้เธอหันไปก่อน และอยากจะร้องค่อยร้องให้หมดใจน้ำตา ช้าๆลงหน่อยเพราะฉันยังไม่กล้า ให้เธอได้รู้ว่าที่แล้วมา ไม่มีสักช่วงเวลาที่ฉันลืมเธอ สรุปจะเอาเพลงไหนทุกคนพิมพ์มาไม่เหมือนกันน่ะ ทุกคนพิมพ์มาไม่เหมือนกันนะ
ใครมา
ภาพลวงตาร้องยังไงล่ะทีนี้ ตายละร้องไงวะโยศ ของแท้
ของแท้
เรื่องที่เธอไม่หล่อไม่อยากเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าโอ้โหหลายเพลงจัง แล้วถามว่าเบสร้องเป็นสักเพลงไหมไม่ค่ะ
ทุกเพลง
นะอะมา ออกไปเหรอ เอาเพลงไหนก่อนภาพลวงตาก่อน ตายร้องไงวะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ